ยัติแดยติลองหยัติอเยอดส<อ>วดยัติยัติไปไหนเนาะยัติหลวงพูไปไหนหลวงพูง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเมพันเตสังโฆอิดังสังกัสสะกัจจินาดุสังอุปนัง ยาดีสังกัสสัพต akan ลังสังโคอิมังกตินาดุสังธรรมกตินาดุสังอายะสมาโตธรรมาราสะดะเดยยกตินังอัฏฐิตุงเอสายาติสุนาตุเมพันเตสังโคอิดังสังกัสสักตินาดุสังอุปนังสังโคอิมังกตินาดุสังอายะสมาโตธรรมาราสะเดติ Kati nang atalitung nyasa ayasamato kamati, iimasak kati nadusas ayasamato thamarayasak da nang. Kati nang, <coughs> nang atalitung so tunhasa nyasana kamati so pasaya dinang idang sange na kati nadusang ayasamato thamarayasak kati nang, thamara nang atalitung. กรรมติสังขัสสะตัดสมาตุนหีเอวะเมตังทารยามิตายเลยตายเลยโน่นนี่ตายตายโอ้ยโน่นก็ตายแลย้วโน่นสวดโน่นเหมืนว่าล่ะเสียงสัน้นบ่ได้บ่ผ่านเลยโอ้ยโน่นเป็นเนี่นนยนอยติเป็นตะล่มเลยนอหลวงปู่กับหลานเป็นบ่ผ่านนะครับ เสียงบอกว่าเสียงเวลาเสียงนี่ต้องมันสม่ำเสมอเออเสียงต้องสม่ำเสมอไปตอเนาะมองยุดก็บยุดเออเหมือนว่ามแม่งกระท่อนกระแท่งมองปล่อยล่มถิ่มเหมือนกัปล่อยนะโมทัสสัมปองข้าตัวกระระตัวสมมาสมบุญทันสันะโมทันสั เอาไหม้อทองนะทองำกันนโมตัสสะภะวะตัวอระหตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอนตัสสะภะวะตัวอัระห์ตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหันตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนันตุเมผันเตสังขวลอิดังสังฆาสกตินาดุสังอุปนังยาดิสังฆาสปตะกัลัง sang koi mang katina do sang aya ga ya sa ma to ta ya e sa su no an tu mi pan te sa ng ko an do sang upanang sang koi mang katina do sang aya ga ya sa to ya กาธินังอัตตริตวงยาสัยยาสมุตโขขมาติเอ็มสักกาินาดุสัสะอายาสัมมาโตธรรมะยาสานังกาธินังอัตตริตวงโสตุนะสัยาสนาขมาติโสภาสยยาดินังอิดังสังเขนั กัตินาโุสังอายะสัมมโตธรรมารยะสกตินังอัตาริตวังขามาติสังขสานตาสัมมาตุนีเอวเมตังทารยามิ ลิห้องกไปอัเสียงลโปเลยทการขอคมเอาจางตาองมหหอดยัทีิโรดหอดมือเข้าเห็นลิมจี๋แล้วเห็นมบอม เฮเพื่อนเพื่อนแก่จังไหนทวนทวนไม่หรอครับบอครับบัดบัดเ้าขึ้นสนามจริงจริงไหมบัดบัดเ้ามันาดไหมจังไหนรีรีไม่หรอครับอ๋อสมสมาขันพมพิษวักสองกัขึ้นวักสองไหมทำนทำท่าแฮมแฮมกันลกัน

ญาติสังฆัสารพักตะกนังสังขุยมังคตินาดุสังอายะสัมมตุธรรมารยัสสะเดียกาตินังอาธริตวงเอสสอยตีน้องสวดเจ๋งเต็มที่ขนาดเนี่ยมันค่อนข้างจะไปสูงอ่ะนะคือจะเข้าสวดต้องมาจักมันสูงไปหนาไหม,มค,คือจังหวะมันบางครับ อาจารย์ต๋อพระอาจารย์ต๋อบอกว่ายังไม่ทองด้วยเนี่ยล้วนนี่ยเข่องล้วนนี่ยวะนะพระอาจารย์ต๋อบอกผมแบบนี้คบั